สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหารูปภาพมงคล ที่สำหรับติดอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเทรดสำหรับเทรดเดอร์ ที่อยู่ภายในห้องเทรดของท่านนะครับ สำหรับภาพมงคลหรือรูปภาพต่างๆที่ติดอยู่ด้านหลังของโต๊ะทำงานของท่าน จะมีพลังงานที่ส่งเสริมหรือพลังงานที่เสื่อมถอยแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าภายในห้องทำงานหรือห้องเทรดของท่าน ในบริเวณนั้นต้องการโทนสีของธาตุอะไรครับ ซึ่งบางท่านอาจจะ ชื่นชอบในรูปภาพวิวทะเล บางท่านอาจจะ ชอบนำยันมาติดไว้ด้านหลังของ โต๊ะทำงานของท่าน หรือบางท่านอาจจะ ติดรูปม้าหรือรูปภาพมงคลต่างๆ แต่กลับไม่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงาน การเงินหรือโชคลาภของตัวท่านนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะ มีความเชื่อในเรื่องวันเดือนปีเกิด อาจจะหารูปภาพที่เป็นโทนสีส่งเสริมวันเดือนปีเกิดของท่าน แต่เมื่อนำรูปภาพที่เป็นโทนสีนั้นมาติดไว้แล้ว แต่ยังไม่ส่งผลที่ดีต่อ หน้าที่การงานการเงินหรือโชคลาภของท่านนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าภายในห้องทำงานหรือห้องเทรดของท่าน ในบริเวณนั้นอาจจะไม่ต้องการโทนสีของรูปภาพที่ท่านได้ติดตั้งเอาไว้ในบริเวณหลังโต๊ะทำงานของท่านนะครับ เพราะว่าในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุห้องทำงานหรือห้องเทรดก็เปรียบเสมือนกล่องประจุพลังงานใบหนึ่ง ซึ่งมีองศาการไหลเข้าพลังงานที่แตกต่างกันไป การที่เราจะติดรูปต่างๆไว้ด้านหลังโต๊ะทำงานของเรา เราจะต้องใช้รูปภาพที่เป็นโทนสีของธาตุที่ต้องการในบริเวณนั้นนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าบริเวณด้านหลังโต๊ะทำงานของเราต้องการรูปภาพโทนสีอะไร ให้ท่านทดลองหาโทนสีของภาพดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะไปซื้อรูปภาพหรือหารูปภาพใดๆมาก็แล้วแต่ ให้ท่านไปหา กระดาษที่เป็นโทนสีธาตุไฟ ซึ่งเป็นสีแดง สีชมพู สีส้ม หรือสีม่วง สีใดสีหนึ่งก็ได้นะครับ มาทดลองติดอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงานของท่าน ซึ่งสำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องใช้ โทนสีของธาตุมากระตุ้นพลังงานทั้งการเงินและโชคลาภก็จะสามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้ติดอยู่ทั้งหมด 3 วัน และให้สังเกตดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อครบ 3 วันแล้วก็ให้ท่านทดลองเปลี่ยนกระดาษที่ติดด้านหลังของท่านเป็นโทนสีของธาตุดิน ซึ่งมีโทนสีเหลืองหรือสีน้ำตาล และสังเกตความเปลี่ยนแปลงและบันทึกผลที่เกิดขึ้นเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เปลี่ยนเป็นโทนสีของธาตุทอง ซึ่งเป็นสีขาว สีเงิน และสีทอง โทนสีใดสีหนึ่งก็ได้ให้มาทดลองติดดูนะครับ เมื่อติดครบ 3 วันแล้วก็ให้ทดลองเปลี่ยนกระดาษเป็นโทนสีของธาตุน้ำ ซึ่งเป็นโทนสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ ให้ติดดูอยู่ 3 วันเช่นกันครับ เมื่อครบ 3 วันแล้วก็ให้ทดลองเปลี่ยนเป็นโทนสีของธาตุไม้ ซึ่งเป็นโทนสีเขียวนะครับ หลังจากที่ท่านได้ทดลองติดกระดาษ ซึ่งเป็นโทนสีต่างๆ ของธาตุทั้ง 5 ครบหมดแล้ว ก็ให้ท่านมาดูผลที่เกิดขึ้นนะครับว่า ด้านหลังโต๊ะทำงานของท่าน เมื่อติดกระดาษโทนสีใดแล้ว ส่งผลที่ดีที่สุด หลังจากนั้นก็ให้ท่านไปหารูปภาพหรือรูปยันต์หรือรูปใด ๆ ก็ได้ ที่อยู่ในโทนสีของธาตุนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น บางท่านอาจจะติดรูปภาพที่เป็นโทนสีฟ้า แล้วส่งผลที่ดีในการงานการเงินหรือโชคลาภท่านก็อาจจะนำรูปที่เป็น วิวทะเล หรือท้องฟ้าที่เป็นโทนสีฟ้ามาติดไว้ด้านหลังของท่านนะครับ หรือบางท่านอาจจะได้โทนสีแดง สีชมพู สีส้ม หรือสีม่วง ซึ่งเป็นโทนสีของธาตุไฟ ก็ให้ท่านหารูปภาพมงคล หรือรูปที่ท่านชื่นชอบ ที่เป็นโทนสีของธาตุไฟ มาติดไว้ด้านหลังของท่านนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถปรับฮวงจุ้ยห้องทำงานหรือห้องเทรดให้ส่งผลดีด้วยตัวของท่านเองได้แล้วนะครับ